Why am I looking at you? You're a picture in a frame.
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในอะตอมลองครัวนะครับหลังจากที่อะตอมไม่มานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับและนี่คือของเล่นชิ้นใหม่นะที่เราจะมาแนะนำให้ทุกคนนั่นคือเครื่องทอดน้ำมัน กับวันนี้เราจะมาทำไก่ ปีกทอด นี่ของเล่นของเราก็จะ สามารถปรับองศาได้ เราจะทำการดึงอันนี้ออกมานะ ดูซิว่าข้างในมันจะเป็นยังไง โอ้ เต็มหม้อทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการดึงใส่เข้าไปข้างในขั้นแรกก็ปิดระบบก่อน ขั้นแรกปิดระบบก่อน ตอนนี้ถึงเวลา ใส่เข้าไปเลย เนี่ยเครื่อง ข้างในนะ ดูสิ จะใส่ได้ไหม คน ใส่อะ เราจะตั้งอุณหภูมิกลับมาทีกันเลยนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วกัน นะ เสียบปลั๊ก แล้วก็ไปตั้งอุณหภูมิประมาณทั้งหมด สามสิบนาที ไหนดูหน่อยสิ โอเคครับ ทีนี้เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ว้าว อยากรู้จังเลยเป็นยังไงอ่ะข้างใน อร่อย อร่อย เสร็จกันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย เย้ เย้เย้เย้ เย้เย้ เย้เย้ อืมอร่อย
Why am I looking at you? You're a picture in a frame.